สวัสดีครับ ผมครูเอ เบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะครับได้มีโอกาสมาลองคันไอยาลานะครับแบ็คไอยาลา ซึ่งมีขนาดความยาว หนึ่งจุดแปด นะครับคันนี้ ในบ่อนี้นะครับบ่อสมใจอยากอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพู ค่าชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงละ หนึ่งร้อยสี่ ชั่วโมง สามร้อยห้าสิบ แล้วก็เด็กคิดที่ แปดสิบ บาท ผมก็ทำการตั้งทุ่นนะครับ พอตั้งเสร็จแล้วก็ทิ้งลงไปเลยครับ กินทันทีครับ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย กุ้งบ่อนี้กินดีมาก แล้วที่สำคัญก็คือเขาปล่อยเยอะมากครับบ่อนี้ กินอีกแล้วครับ เราสังเกตดูที่ปลายคันนะครับ ผมทำเอ็นให้ตึง พอเอ็นตึงดูที่ปลายคันครับ ปลายคันงอกระดกนิดเดียวครับกระดกนิดเดียวเท่านั้นครับ ลากกุ้งเข้ามาเต็มปากครับ เบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีระแวง ผมก็เล่นที่ออกครับ ผมชอบเล่นที่ออกครับ เบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกแบบมาเพื่อเล่นที่ออก เพราะว่าบริเวณออกเนี่ย กุ้งส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่บริเวณออกนะครับ ลากออกมาแล้ว กระตุกนิดเดียวครับ ทำให้เอ็นตึง พอเอ็นตึงดูที่ปลายคัน ปลายคันงอกระตุกนิดเดียวครับกินอีกแล้วครับ กินดีมากครับ ยังไม่ถึงสองนาทีเลย สามตัวแล้ว เต็มปากนะครับ อย่างเงี้ยยกขึ้นมาได้เลยนะครับ เพราะว่ากุ้งกินเต็มปาก ไม่ต้องกลัวหลุดครับ มาอีกแล้วครับ หนึ่งตัว เราดูอาการทุ่นชัดๆ ตัวนี้นะครับ พอมีอาการผมยกเอ็นให้เหนือน้ำ พอจมค้างอย่างนี้ สับเลยครับจมค้างอย่างนี้นับในใจครับ ห้า วินาที ทำสายให้ตึงแล้วสับเลยครับ เบาๆ ตรงนี้อยู่ที่มุมวอล์กยกเลยครับ ตัวนี้ทุ่นถอนผมยกเลยครับ ทุ่นถอนนี้เกือบได้ตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะว่าการทุ่นถอนนี้คือกุ้งกินเต็มปากอันนี้ค่อยๆลอยไปด้านข้างครับ ค่อยๆจมไป ค่อยๆจมไป จมค้างอย่างนี้นับ ห้า วินาทีครับ นับ ห้า วินาทีช่างปลายคันงอกระดกเรียบร้อยครับ เต็มปากอีกแล้วครับ ดูอาการชัดๆครับ ผมลากมาครับ ลากมาเพื่อที่จะกระตุ้นกุ้งครับ ให้มันแย่งอาหาร พอมันแย่งอาหารเราดึงคันให้ตึงไว้ครับ ตึงไว้ ปลายคันงอ สับครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งตัว ไงครับ เทคนิค ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้ว สับอีกแล้วครับ สับกระจายครับ วันนี้ยังไม่พลาดเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ดูอีกตัวหนึ่งครับ ไปแล้วครับ ลงไปกิน ลงไปกิน มองทั่วบ่อครับ คนตกเต็มบ่อนะครับ วันนี้ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ค่อยๆไปอย่างนี้ รอก่อนครับ ค่อยๆจมอย่างนี้ ทุ่นถอนแล้วครับ เห็นไหมครับ มันลอยขึ้นมา เรียบร้อยครับ ทุ่นถอนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ บอกแล้ว ผมก็ทำการใส่หัวเชื้อนะครับ จิ้มหัวเชื้อน้ำ จิ้มหัวเชื้อผง ให้เป็นก้อนอย่างนี้เลยนะครับ พอเราจุ่มลงไปนะครับในน้ำ มันก็จะกระจายครับ หัวเชื้อผงก็กระจาย ถ้ามันมีกุ้งมันจะวิ่งมากินเลยครับ อันนี้ผมให้ออกพาทุ่นผมเดิน อันนี้ให้ออกพัดทุ่นผมเดินมานะครับ พอเดินมาเรื่อยๆนะครับ เดินมาเรื่อยๆ เจอกุ้งแล้วครับ เห็นไหมครับ อาการของทุ่น เปลี่ยนไปแล้วครับ เปลี่ยนไปแล้ว ผมก็ทำการดึงสายให้เหนือน้ำไปแล้วครับ หลุดเฟรมไปแล้ว สายให้ตึงครับ สายให้ตึงแล้วก็กระตุกครับ เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งตัว ใส่หัวเชื้อไปอีกครับ เยอะๆเลยนะครับ เยอะๆเยิ้มๆ ลงไปจัดอีกแล้วครับ โอ้โห ยกเลยครับ ตัวนี้ คนเต็มบ่อนะครับ สังเกตไม่ใช่ว่าผมนั่งตกคนเดียวนะครับ ตรงนี้ก็เต็มปากอีกครับ เรามาดูอาการตัวนี้ครับ พอเราทิ้งลงไปแล้วนับในใจครับ สามสิบ วินาทีไม่มีตัวเราก็เปลี่ยนที่ครับ ตรงนี้ผมเปลี่ยนที่ไปเล่นออกเหมือนเดิมครับ เราไปเล่นออกเหมือนเดิม เพราะว่าตอนนี้กุ้งกินดีมากอยู่บริเวณออก ผมก็ปล่อยให้ออกผลักทุ่นลอยออกมานะครับ เราไม่ได้ลากนะครับ เราให้ออกเป็นตัวลากเบ็ดให้เราหาตัวกุ้ง วิธีนี้ผมใช้บ่อยมากครับ พอพัดออกมาพัดออกมาแล้ว เราก็นับในใจครับ สามสิบ วิ สามสิบ วิถ้าไม่มีเราก็เปลี่ยนตำแหน่งครับ แต่ตอนนี้มีอาการแล้วครับ ยกสายให้เหนือน้ำครับ ดูอาการครับ จะถอนหรือจะจมค้าง ตัวนี้จมค้างครับโอเคเรียบร้อยครับจมค้างนับในใจ สี่ถึงห้า วิ สับเลยครับ ตัวนี้ดูใกล้ๆครับจมค้างอีกแล้วครับนับในใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียบร้อยครับ จมค้างนับในใจ สี่ถึงห้า วิ ช่างดูปลายคันงอสับเลยครับ ตัวนี้ มีอาการอีกแล้วครับ ยกเอ็นให้พ้นจากน้ำ เราดูอาการทุ่นครับจะถอนหรือจะจม ถ้ามันขึ้นขึ้นลงลงอย่าเพิ่งเล่นนะครับ อันนี้จมอีกแล้ว จมค้างไม่ได้ครับตัวนี้ใจร้อนครับ มันจะจมค้างก็ไม่จมจะถอนก็ไม่ไปแล้วครับตัวนี้ไปแล้ว ลากเขาออกล้างให้ตึง สับเลยครับ เบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าอาการนี้มันจะวิ่งหรือจะเดินนะครับ เราล้างให้เอ็นตึงพอเอ็นตึงดูไปคันงอสับสวนเลยครับ ไปอีกแล้วครับ เล่นกลางออกอย่างเดียวครับวันนี้ ไปอีกแล้วไปอีกแล้วเห็นไหมครับล้างให้ตึงสับครับ ถ้ามันลากไปอย่างนี้นะครับเราล้างให้เอ็นตึงนะครับพอเอ็นตึงดูที่ปลายคัน ปลายคันงอสับสวนเลยครับไม่ต้องชั่งครับ ใช้ปลายคันที่มีปลายคันอ่อน อันนี้ก็เรียบร้อยครับยกขึ้นมากล้ามครับ กล้ามครับ แล้วรู้สึกว่าจะมีโบด้วยนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับอิทธิฤทธิ์ของเบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของที่กล้ามครับ เรียบร้อยครับได้รางวัลไป วันนี้นะครับก็มีเวลามาตกสองชั่วโมงนะครับ กุ้งกินดีมากกินดีมากๆเลยครับจนเขามองกันทั้งบ่อเลย นะครับแล้วผมก็แจกเบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้กุ้งมาเกือบสองโลครับ สองชั่วโมงเกือบสองโล ใครผ่านมาก็มาแวะนะครับที่บ่อสมใจอยากสนใจอุปกรณ์ก็สามารถโทรติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง หรือเพจเบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ